กูจะทำต่อไปใครจะใส่ร้ายป้ายสีดีสีตีไข่กูแค่ไหนกูก็ไม่สนใจ ไม่สนใจกูจะทำต่อไปกูไม่เลิกเพราะกูเหลือเวลาทำในฐานะฆราวาสอีกแค่ปีกว่าๆเท่านั้นปีเศษๆปีอีกเดือนหรือสองเดือนเท่านั้น พูดได้ง่ายคือประมาณสิบสองเดือนสิบสามเดือนเท่านั้น กูจะทำเต็มที่มึงจะขวางกูก็ขวางไปแต่มึงขวางกูไม่ได้เพราะมึงไม่มีทางขวางทำได้ ขวางไม่ได้กูไม่กลัว กูพร้อมชนกูบอกให้กูตายได้ถ้ากูจะตายก่อนบวชกูก็รอด กูยอมตายถ้ากูจะไม่ได้บวชเพราะกูกล่าวธรรมพูดธรรมของธรรมะพุทธเจ้าแล้ววันหนึ่งกูต้องตายก่อนกูได้บวชกูคุ้มแล้ว คุ้มในการพูดกล่าวตามธรรมสมควรแก่ธรรมกูพูดจนทำให้คนตื่นรู้ตื่นธรรมทั้งแผ่นดินทั้งประเทศได้มากขนาดนี้ กูคุ้มแล้ว แล้วอย่าคิดว่ากูมีคนติดตามแค่สองล้านห้านะ กูมีคนติดตามสามล้านกว่าและรวมกับคนที่ยังไม่ได้ติดตามกูด้วยซ้ำไป มีมากกว่านั้นเยอะกูบอกให้สิ่งที่กูพูดล้วนแล้วแต่กระเทือนทั้งแผ่นดิน กระเทือนทั้งแผ่นดินมึงจำคำนี้ไว้ กูจะล้างบางความเห็นผิดให้หมดกูจะล้างบางความชั่วความเลวที่เป็นเดรัจฉานวิชาเป็นไสยศาสตร์ที่ขวางกั้นต่อมรรคผลนิพพานขวางกั้นต่อการที่ทำให้พวกมึงรู้แจ้งเห็นจริงตามหลักคำสอนพระเจ้า กูจะล้างบางอีพวกที่ขวางต่อธรรม กูจะล้างบางประเพณีที่เป็นการขวางกั้นต่อธรรมะพระเจ้ากูจะล้างบางให้หมด กูจะยึดตามหลักคำสอนพระเจ้ากูไม่ได้ทำลายใครแต่กูจะทำลายอวิชชาในใจมึงกูจะทำลายความชั่วหยาบในใจมึงโดยอาศัยธรรมะพระเจ้าในการทำลายความชั่วหยาบในใจมึง โดยการพูดตามหลักสัจจะความจริงกูจะสอนมึงสิ้นเนื้อประดาตัวในความรู้ของกูเท่าที่กูรู้ได้กูจะสอนมึงจนกว่าจะสิ้นเนื้อประดาตัว ในความรู้ที่กูมีกูจะสอนจนกว่ามึงจะแก้ไขสันดานของมึงได้กูจะสอนจนกว่ากูจะสอนมึงแล้วมึงอีกกูจะด่ามึงแล้วมึงอีกจนกว่ามึงจะเปลี่ยนการกระทำทางกายวาจาใจของมึงให้สุจริตได้กูจะสอนมึงแล้วกูจะสอนมึงอีกกูจะขนาบมึงแล้วกูจะขนาบมึงอีกจนกว่ามึงจะดีขึ้น จนกว่ามึงจะแก้ไขสันดานความเห็นผิดของมึงได้จนกว่ามึงจะก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องแล้วเริ่มต้นในการศึกษาหลักคำสอนพระเจ้าต่อไปได้ มึงศึกษาเบื้องต้นจากกูหลังจากนี้มึงมีอินทรีย์บารมีเพียงพอมึงไปศึกษากับครูบาอาจารย์ต่อไปกูยินดีมากเพราะสิ่งที่กูทำกูทำให้มึงตื่นมึงจะตื่นรู้มากกว่านี้มึงต้องไปศึกษาจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์ต่อไป ดังนั้นสิ่งที่กูทำคือเบื้องต้นที่เหลือมึงต้องไปทำท่ามกลางกับที่สุดต่อไปในการกระทำทางกายวาจาใจของตัวมึงเอง ไม่มีใครช่วยมึงได้นอกจากตัวมึงเองกูมีหน้าที่ในการบอกสอนถ้ามึงทำได้มึงรอดมึงทำไม่ได้เรื่องของมึง ใครจะขวางแค่ไหนกูไม่สนใจหน้าอินหน้าผมกูจะพูดแบบนี้ต่อไป เพราะกูเห็นว่าเป็นประโยชน์ ถ้าไม่เป็นประโยชน์กูไม่พูดกูยอมตายเพื่อประโยชน์ตรงนี้ ถ้ามันจะเป็นยุคสมัยที่คนตื่นรู้ตื่นตัวแล้วมึงจะไปทะเลาะกันเพราะมึงจะทะเลาะกันเพราะต้องการให้คนเป็นคนดีมึงทะเลาะไปเลย แต่มึงต้องทะเลาะฝ่ายกุศลทะเลาะด้วยความเมตตาสงสารทะเลาะต้องการให้เขามีความเห็นถูกต้องเลิกสันดานชั่วหยาบ เพราะมีคนกำลังกล่าวตู่กูด้วยคำไม่จริงว่ากูกำลังเป็นเหตุเป็นปัจจัยของการทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคม ถ้ามึงจะทะเลาะเบาะแว้งกันในสังคมแล้วต้องการให้สังคมตื่นรู้ตื่นตัวเข้าใจในหลักคำสอนพระเจ้าอย่างถูกต้องมึงทะเลาะไปเลย แต่กูบอกไว้แล้วนะว่ามีแต่มึงจะทะเลาะกับใครมึงต้องทะเลาะกับเขาด้วยความเมตตามึงต้องทะเลาะกับเขาด้วยปัญญามึงต้องทะเลาะกับเขาด้วยความเมตตาสงสารโดยมีพรหมวิหารสี่เป็นพื้นฐาน มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามึงทะเลาะไปเลยมึงลุยเข้าไปเลย มึงจะไปกลัวอะไรกับการช่วยกันบอกสอนพระสัทธรรมของหลักคำสอนตถาคตของหลักคำสอนของสัมมาสัมพุทธะมึงจะกลัวใคร มึงสอนธรรมะพุทธเจ้ามึงปฏิบัติตามธรรมะพุทธเจ้ามึงเป็นรัตนะห้า เป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลก มึงกล่าวธรรมสมควรแก่ธรรมมึงกล่าวตามธรรมตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าใครจะว่ากล่าวตักเตือนมึงได้ แต่ขอให้มึงปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมให้ตัวมึงเองทำตามธรรมให้ได้นั่นแหละเลิศที่สุด กูไม่กลัวนะกูบอกให้ ถ้ากูกลัวกูไม่พูด เพราะฉะนั้นจะด่ากูแค่ไหนจำไว้นะกูไม่มีคำว่ากำลังใจ ฟังปากกูนะกูไม่มีคำว่ากำลังใจ กูไม่เคยต้องการกำลังใจเพราะกูทำในใจของกูได้ กูจึงไม่ต้องการให้ใครมาให้กำลังใจกู เพราะฉะนั้นการที่มึงตั้งเจตนาในการทำลายกำลังใจกูด้วยการออกมาด่ากูด้วยการออกมาพูดนั่นพูดนี่แล้วกูบอกว่ากูสอนผิดกูขวางว่าขวางโลกนะมึงทำลายกำลังใจกูไม่ได้เพราะกูไม่ต้องอาศัยกำลังใจจากใครกูสร้างเองได้ ยาก เพราะกำลังใจของกูอาศัยเหตุปัจจัยจากกายวาจาใจสุจริตของกูเอง กูไม่ต้องอาศัยการเยินยอสรรเสริญ ชมเชย ยกยอปอปั้นกูไม่จำเป็นกูสร้างเอง แล้วกูสร้างได้แข็งแรงซะด้วยประเด็น กูสร้างแบบใครทำลายลงก็ไม่ได้ โดยเฉพาะขี้ปากชาวบ้านทำลายกูไม่ได้จำไว้นะ ใครขี่คออยู่คะมึงไงมึงขี่คอกูอยู่หรือเปล่า ถ้ามึงขี่คอกูตอนนี้ได้แสดงว่ามึงตายแล้วนะ เดี๋ยวกูบังสุกุลให้อนิจจาวัตสังคาลาอุปาทวยธรรมิโนปาชิตวานิโรธันติเตสังวูปสโมสุโค อจิรังวัตยังกายโยอดิเลเจเสติจุโทตวิญญาโนยละทังวกลิงคลังไปที่ชอบที่ชอบนะอย่ามาขี่คอกูเลย กูไม่ได้กลัวมึงขี่คอกูนะกูกลัวมึงเจอกระโถนกูมากกว่าเดี๋ยวกูตีลงคอนะ อย่ามาทำไปเล่นนะกูนะมาขี่คอกูกับกระโถนตีล่วงนะ หัวมึงทิ่มตายซ้ำสองกูไม่รับประกันด้วยนะเดี๋ยวจะมาหาว่ากูทำกายทุจริตอีกฆ่าผีตายครั้งที่สองกลัวกระโถนตีล่วงหัวฟาดพื้นกูไม่รับประกันนะ ประกันไม่เคลมมึงนะเพราะมึงตายไปแล้วนะประกันเคลมมึงไม่ได้นะคิดดีๆก่อนมาขี่คอกูนะกูบอกก่อนนะ ตายรอบสองนะ คิดดีๆจ้า วันนี้อายุครบรอบสี่สิบปีอาจารย์ด่าอวยพรหน่อยค่ะเออมึงยังไม่ตายก็ดีแล้วจะอวยพรอะไรนักหนา มันไม่มีหรอกคำอวยพรน่ะ มึงจะเอาใครลำอะไรคำอวยพร ขอให้มึงสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการดับเหตุดับปัจจัยของการเกิดให้ได้ ขอให้มึงได้ยินได้ฟังหลักธรรมสอนพระพุทธเจ้าแล้วนำไปปฏิบัติใช้แก้ไขสันดานตัวเองให้ได้ อายุสี่สิบปีแล้วเปลี่ยนสันดานตัวเองได้แล้ว แก้ไขความเห็นผิดก้าวเข้าสู่ความเห็นถูกต้องอย่าไปยินดีกับการเกิดไม่ต้องไป Happy Birthday to you to to you to แยที่ไหน สิ่งเดียวที่มึงต้องทำคือแก้ไขสันดานคือการกระทำของตัวมึงเองเริ่มต้นในการศึกษาหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองให้ได้ นั่นแหละคือสิ่งที่กูจะอวยพรมึงได้ มีความสุขความเจริญภายใต้การกระทำทางกายวาจาใจสุจริตของตัวเอง อย่าไปสร้างเหตุสร้างปัจจัยในการทำกายวาจาใจทุจริต อย่าไปทำเลวทำชั่ว ทำแต่คุณงามความดีตามกุศลกรรมบถสิบตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า เนี่ยคำอวยพรกูแก้ไขการเกิดให้ได้มึงจะได้ไม่ต้องมากลับมาเกิดมาแก่มาเจ็บมาตายอีก วันนี้ไป ยืนยันตัวตนพาแม่ไปยืนยันตัวตนมาที่ตู้ เอ ที เอ็ม มึงเชื่อไหม กูเนี่ยคิดในใจนะชีวิตกูเนี่ยหมดแล้วความเป็นส่วนตัวในชีวิตกูเนี่ยไม่เหลือความเป็นส่วนตัวอีกแล้ว ไม่มีอีกแล้วคำว่าวิเวกหลีกเล้น ไม่มี กูไปปั๊มน้ำมันเนี่ยข้างบ้านกูเนี่ย ห่างไปนิดเดียวเนี่ย พาแม่ไปยืนยันตัวตนที่ตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยก่อนไลฟ์สดเนี่ย ก่อนกูเข้าไลฟ์สดเนี่ยที่กูมาสายเนี่ย มึงรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นกูพยายามหลบสุดชีวิตเลยนะ หน้ากูเดี๋ยวจะซุกในตู้ เอ ที เอ็ม แล้วรอบแรกกูพาพ่อไปรอบสองกูพาแม่ไป กูไม่รู้จะหลบยังไงอ่ะ คือกูไม่รู้จะต้องหลบยังไงคือถ้ากูใส่ไอ้โม่ง เดี๋ยวตำรวจรวบกูของจริง จากเดิมเนี่ยตำรวจมาล้อมๆลุมๆกูมาถ่ายรูปกูสามสี่คนเนี่ยกูก็กลัวอยู่ว่าวันไหนตำรวจจะรวบกู ยังรอด แต่ถ้าถึงขั้นกูออกจากบ้านแล้วกูต้องไอ้โม่งคุมเนี่ยกูว่าหนัก กูว่าเริ่มหนักแล้ว กูไปตู้ เอ ที เอ็ม กูไปยืนห้านาที คนเดินเข้ามาวีดวายกับตู้อาจารย์ กูหันควับเลยกูนึกว่าถ้ากูกดตังตู้ เอ ที เอ็ม นะกูเนี่ยคว้าเงินวิ่งหนีเข้ารถนะกูบอกให้ แล้วกูจะบีบแตรดังลั่นเลยเพราะกูคิดว่าอีเนี่ยเป็นขโมยขโจรจะมาปล้นชิงทรัพย์กูอาจารย์กูแบบ ดีนะกูตั้งสติได้ไหมกูวิ่งหนี ถ้ากูกดตังค์นะกูวิ่งหนีเลยเพราะกูกลัวจะเป็นโจรมาวิ่งขโมยเงินกู ขอถ่ายรูป เป็นแฟนคลับอาจารย์ โอเครอบแรกผ่านไปไม่ว่าอะไรเพราะว่าดูไม่เหมือนโจร แต่งตัวดีผู้หญิงผู้ชายมาด้วยกันสามีภรรยาโอเครอดไปกูใจหายใจคว่ำ สักพักเดียวเด็กแว้นเดินมาโอ้โหมึงเดินมาแขนนี่กลางมาเลย ทั้งแขนทั้งขาหามใหญ่เหลือเกินเดินกลางมาเลยเดินมาหากูอาจารย์เรียกกูอาจารย์ กูตกใจคำสอง ถ้ามันลากไม้หน้าสามมากูวิ่งเหมือนกันกูเนี่ยวิ่งไวเมื่อภัยมา กูตกใจมากเด็กแว้นสองคน เดินมาหากู ส่งเอมาเลย สไตล์แบบแดกน้ำกระท่อมอ่ะ เดินมาเลยอาจารย์แล้วเดินมาห้าหกคน เดินมาหากูเรียกอาจารย์ เอาละสิชิบหายแล้ว หน้าตากูเหมือนสถาบันไหนไหมเนี่ย กูไม่ได้ใส่เสื้อช็อปนะถ้านี่คือช็อปคือช็อปคนตื่นธรรม กูว่าเกือบแล้วเนี่ยอีกหน่อยกูใส่เสื้อตัวนี้ไปไหนมาไหนไม่ได้แล้วกูต้องถอด กูกลัวมันจะมาปล้นเสื้อกูเฮ้ยอาจารย์ถอดเสื้อมา กูอยากได้สถาบันคนตื่นธรรม ไม่ถอดเจอ มึงไม่ได้กลับบ้านแน่กูละหวาดกลัวแล้วเกินมันจะพูดกับกูอย่างนี้นะจะถอดเสื้อกูอยากได้เสื้อสถาบันคนตื่นธรรมกูกลัวกูเกือบแล้ว อาจารย์เดินกล่าวมาเลยห้าหกคนสี่ห้าคนขอถ่ายรูปหน่อยครับเป็น เอฟ ซี กูใจหายแวบโอ้กูรอดไปหนึ่งปอก ทรงกระท่อมกูบอกเลย แล้วไม่ใช่ทรงใบด้วยนะทรงน้ำทรงของเหลว ถ้าทรงใบเนี่ยจะเป็นอีกแบบหนึ่งอันนี้ทรงของเหลว เป็นแบบกระท่อมทรงเหลวทรงน้ำทรงเครื่องดื่ม ไม่ใช่ทรงเคี้ยวทรงดื่ม สักพักกูพาแม่ไปบ้างรอบแรกกูเจอพ่อ กูไม่ได้อยู่เป็นสุขเลยกูกลับแล้วกูไม่อยู่แล้วสักพักกูพาแม่ไปอีกรอบหนึ่ง ยืนยันตัวตนสองคนพร้อมกันเขาก็แยกกันไปคนละคนกูยืนยันกับตัวผิดอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายไปหมด กูยังไม่ทันเสียบบัตรเข้าตู้อาจารย์มาอีกแล้วทรงเอเหมือนเดิมเลย มาสองคน คือ มึงต้องเห็นแล้วว่ากูทำอะไร กูอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม ไม่กดเงิน ก็ต้องกดเงินแหละคือกูอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม กูจะมาทำอะไรเหรออัดวิดีโอ ถ่ายคอนเทนต์ ยืนด่ากับตู้ เอ ที เอ็ม เพราะว่ามีกล้องวงจรปิดอยู่ในตู้ยืนด่าพนักงานว่ามีใครอยู่ในตู้ไหมไม่ใช่กูยืนอยู่หน้าตู้ เอ ที เอ็ม หมายความว่าอะไรกูต้องกดตังค์ หรือกูต้องทำธุรกรรมทางการเงิน อาจารย์ถ่ายรูปหน่อยเออเออได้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 อ่ะกูก็ถ่ายให้ ถ่ายเสร็จปุ๊บกูกลับเข้าไปตู้ เอ ที เอ็ม กำลังทำธุรกรรมตุ๊ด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 อาจารย์ขอถ่ายคลิปหน่อย คือกูอยากด่ามากกันตรงนั้นอะแต่มึงเข้าใจป่ะเวลากูอยู่ต่อหน้ากูจะไม่ด่าเพราะกูต้องสำรวมสัมมาวาจาเพราะมันอยู่ต่อหน้านะอยู่ในออนไลน์เนี่ยกูด่าได้แต่อยู่ต่อหน้ากูด่าไม่ได้ เพราะอะไรมันเป็นการพูดกันตัวต่อตัว มันจะผิดในสัมมาวาจาถ้ากูด่ามันต่อหน้า ไม่ได้ กูก็ตั้งโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอาจารย์ขอทำธุรกรรมทางการเงินแป๊บหนึ่งมึงเชื่อไหมกูยืนทำอยู่ในตู้ เอ ที เอ็ม ประมาณสิบกว่านาทีเกือบยี่สิบนาทียืนนั่งรอ นั่งรอ กูเนี่ยจะแอบหนีแล้วนะ กูถามแม่ไม่ใช่กลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหมกูเดินจะขึ้นรถนะไม่ใช่กลุ่มเมื่อกี้ใช่ไหม แม่กูบอกสักพักกูพูดแค่คำนี้คำเดียวนะแม่กูกำลังจะตอบว่าใช่แต่ยังไม่ทันได้ตอบอีสองคนนั้นลุกขึ้นมาอาจารย์ได้เวลาอัดคลิปแล้วนั่น บังคับกูให้อัดคลิป จะให้กูด่า นั่งรอ ไม่สนใจเลยว่ากูทำอะไรอยู่ มึงไม่คิดเลยถ้ากูเกิดในขณะนั้นกูจะระหวาดระแวงต่อมึงไหมมึงจะวิ่งอัดคลิปแล้วฉวยเอาเงินในมือกูไปด้วยหรือเปล่า มึงไม่คิดเลยเหรอว่ากูจะรู้สึกกลัวมึงบ้าง นี่ชีวิตกูถึงขนาดนี้แล้วทุกวันนี้ หนักหนาสาหัสขนาดไปเซเว่นหน้าบ้าน ก็มีคนวิ่งกรูเข้ามา มหัศจรรย์ไทยแลนด์มากทุกวันนี้ กูไปสวนแสงธรรมเมื่อเช้า กูไปมาไม่รู้กี่ครั้งกูไปจนสวนแสงธรรมเนี่ยพรุนหมดแล้วกูไปใส่บาตรกับหลวงพ่ออินทวายบ่อยมาก บ่อยมากใช้คำนี้ เป็นสิบครั้ง ในตลอดระยะเวลาสองปีที่ผ่านมาหลายครั้งมากเออกูว่าเกินยี่สิบครั้งด้วยอ่ะ สิ่งมหัศจรรย์วันนี้วันแรก กูตั้งแต่ลงรถ คนขับรถแฟบเข้ามาข้างที่จอดรถกูบีบแต่ อาจารย์ไม่ใช่บีบแต่ทีเปิดกระจกเรียกกูอาจารย์ กูเลิกลากแล้วจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยใครจะมารวบอะไรกูอีกตรงนี้ไม่ได้นะนี่กูอยู่ในวัดนะจะมารวบกูคาวัดไม่ได้นะ เปิดกระจกยังเข้าซองไม่สุดเลย มันไม่ปีนขอบฟุตบาทลงบ่อก็บุญแล้ว แม้กูเนี่ยอยากจะพกกระโถนไปด้วยจะเคลี้ยงใส่กระบาลมัน ไม่มีสติสัมปชัญญะ ดีไม่ไหลลงบ่อ ยังไม่เข้าซองดีเลยเปิดกระจกเรียกกูกลัวกูกลัวกูเดินหนี กูเจอตั้งแต่ลงรถ เดินไปกว่ากูจะถึงที่ใส่บาตรใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยกูเดินไปเนี่ยมีคนทักกูขอถ่ายรูปเขาตั้งแต่ต้นที่กูลงรถจนถึงที่ใส่บาตร มึงรู้ไหมว่าเวลาเดินเนี่ยไม่เกินสามสิบเก้าหรอกกูรับประกันได้ไม่เกินสองนาทีถึง กูใช้เวลาเดินจากโรงจอดรถถึงที่ใส่บาตรเกือบสามสิบนาที มึงดู กูเหลือคำว่าวิเวกหลีกเล้นอยู่ไหมทุกวันเนี้ย กูกลับมาบ้าน มานั่งเฝ้ากูหน้าบ้านแล้ว นั่งเกาะรั้วบ้านกูแล้วนั่งรอนั่งเฝ้ากูยังไม่ถึงบ้านพ่อกับแม่กูดิโทรตามกูแล้วจะกลับตอนไหนแต่กูไม่ได้รับสายนะกูคิดเอาว่าน่าจะพูดประมาณนี้ กูรู้สไตล์เลยมีคนมารออยู่ที่บ้านแล้วก็ตามนั้นจริงๆแต่หลังกูโทรกลับไง มีคนมารอที่บ้านแล้ว คือกูกลับมากูไม่ต้องแดกน้ำเลย นั่งปุ๊บอ้าว่ามา เพราะกูสงสาร มันมานั่งรอกูนานแล้ว แล้วมาเนี่ยไม่เคยนัดมาเลย เห็นบ้านกูเนี่ยเป็นวัดนึกจะมาตอนไหนก็ได้ เออและอีหมีกูก็รับแขกไงอีหมีกูวันๆไม่ทำหาอะไรเลย รับแขก ใครมาเปิดประตูต้อนรับอีหมีกูนี่ถ้าเปิดประตูบ้านได้นะทุกวันนี้เปิดประตูต้อนรับคน กูบอกให้คนมาเปิดประตูคนกลับปิดประตู กูมหัศจรรย์มากทุกวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วชีวิตกูอะหมด ความเป็นตัวกูของกูเนี่ยไม่เหลือเลยมีแต่ความเป็นตัวมึงของมึงแล้วทุกวันเนี้ย มีแต่มึงละ อีกหน่อยนะกูว่านะมาอยู่กับกูไม่เจอนะเจออีหมีถ่ายรูปกับอีหมีแทน อ่ะมึงจำไว้นะต่อไปนี้นะมาเจอไม่เจอกูอีหมีคือตัวแทนกูเดี๋ยวกูพระราชทานดาบอาญาสิทธิ์ให้อีหมีไว้ ให้อีหมีรับช่วงต่อจากกูเวลามันมึงมาไม่เจอกู มึงรู้ไว้แล้วตรงเนี้ยมีที่นั่งอยู่ มึงให้อีหมีมานั่งตรงนี้ แล้วมึงเอาเก้าอี้มานั่งข้างๆแล้วมึงถ่ายรูปคู่กับมัน อีหมีเป็นตัวแทนกู เดี๋ยวตะหลังเนี่ยกูจะซื้อเสื้อผ้าชุดถือศีลให้อีหมีใส่ชุดขาวแล้วเดี๋ยวกูใส่สบายเฉียงให้อีหมีด้วยร้านใครมีวะใครขายอุปกรณ์ขายหมาเสื้อหมาเนี่ยตัดชุดให้อีหมีกูหน่อย ตัดชุดให้อีหมีกูหน่อย แล้วเวลามาเซลฟี่กับอีหมีนะไม่ต้องเพราะไม่เจอกูมาเสียมาเสียเที่ยว อย่าให้เสียเที่ยวถ่ายกับอีหมีกูก่อนให้รู้ว่ามาแล้ว เป็นจุดเช็คอิน ถ้ามึงถ่ายกับอีหมีใส่ชุดขาวได้โอเครู้เรื่องแต่บางทีก็อาจจะมีขุ่นๆดำๆบ้างนะเพราะบางทีมันอาจจะไปเล่นขี้เลน อาจจะไปเล่นขี้เลนอาจจะมีกลิ่นอับๆหน่อยเพราะบางทีไปเล่นน้ำแล้วไม่ไม่เนื้อตัวไม่สะอาดอาจจะมีกลิ่นอับๆบ้าง เอาตามนี้นะ คือกูไม่ได้ว่าหรอกกูกูกูแซวเล่นกูพูดขำๆมานะ กูเห็นพวกมึงเครียดกันเหลือเกินสัปดาห์ที่ผ่านมา กูเห็นมึงเจอกันแต่ละข่าวแต่ละข่าวที่มึงหลงไหลได้ปลื้มไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรกัน กูเห็นมึงเครียดคัดกันมาเยอะแล้ว เอาชีวิตจังเอาชีวิตจริงของของความระทมทุกข์ขื่นขมระทมใจในชีวิตกูมาเล่าให้มึงฟังบ้าง พวกมึงเอาความขื่นขมมาตั้งคำถามตอบกูเยอะแล้วกูเล่าความขื่นขมในชีวิตกูบ้าง เนี่ยความขื่นขมในชีวิตกูกูเล่าบ้างกูเห็นมึงเล่ากันมาเยอะแล้วผัวทิ้งทำยังไงดีอาจารย์เลิกกับแฟนไปแล้วทำยังไงดีอยากได้เขากลับมาทำยังไงดีผัวทะเลาะกับผัวทำยังไงดีอาจารย์อยากได้ผัวใหม่อยากได้เมียใหม่มันทะเลาะกันอยู่ตลอดเวลา มึงเล่าให้กูฟังเยอะละ มึงฟังกูบ้างเนี่ยความขื่นขมในชีวิตกูมึงจำไว้ นี่กูด่ามาตั้งนานยังไม่ทุ่มหนึ่งอีกแล้วเนี่ย กูอ่านคำถามไม่ทัน เออกูด่าทบต้นทบดอกเลย เพราะอาทิตย์ที่ผ่านมาหรือเดือนที่ผ่านมากูด่าน้อยมากกูแทบไม่ได้ด่าเลยอันนี้กูด่าชดเชย แล้ววันนี้วันอะไรวันหยุดพอดีกูเลยด่าชดเชยเลยรวบทีเดียวจบ เพราะเดี๋ยวนี้จะไลฟ์สดน้อยมาก เฮ้ยใครรู้ บอกอาจารย์หน่อย ไลฟ์สดในรถได้ไหม เวลาขับรถอะไลฟ์ได้ไหม กูอยากรู้แค่นี้เลยเพราะมีคนบอกว่าไลฟ์ได้แค่เหมือนใส่ฟิลเตอร์ฉากแบบใส่ฟิลเตอร์ปิดไว้อะ ใส่ฟิลเตอร์แบบทึบๆอะ ไม่ไม่ให้เห็นอะไรเลยอะแค่ใส่ฟิลเตอร์ในแอปอะเขาบอกว่าไลฟ์ได้เลย เพราะว่า เอ ไอ มันจะจับการเดินทางไม่ได้ว่ามันอยู่กระจกไหนใครทำได้บอกกูหน่อยนะแนะนำวิธีกูหน่อยต้องใส่ฟิลเตอร์แบบไหนเอาฟิลเตอร์แบบ ฟิลเตอร์แบบสุภาพเรียบร้อยอะนะเหมาะแก่การพูดธรรมกล่าวธรรมอะนะ เวลาอยู่ในรถเนี่ยมันเสียเวลามากบางทีกูนั่งอยู่ในรถได้สามชั่วโมง กูจะได้ไลฟ์สดด่าพวกมึงในรถได้จะได้ไม่เสียเวลา เพราะกูเห็นหลายคนนะพูดว่าได้ แล้วเห็นมีคนทำด้วยแต่แค่ใส่ฟิลเตอร์ปิดบังข้างหลังหมดอย่างเงี้ย เออต้องใส่ฟิลเตอร์อ่ะอยากรู้ว่าจริงไหมแค่นั้นแหละที่ใส่ฟิลเตอร์บังเป็นฉากหลังไม่ไม่เห็นสภาพแวดล้อมอ่ะ เหมือนเป็นแบบสภาพแบบบรรยากาศต้นไม้อย่างเงี้ยแล้วเราก็แล้วก็อยู่ในนั้นอย่างเงี้ย ถ้าอันนั้นได้อ่ะ เอออาจารย์ไม่ได้ขับเองมีคนขับให้อยู่แล้วแอดมินเขาขับรถรับส่งอาจารย์อยู่แล้วแต่ความหมายคืออาจารย์อ่ะจะนั่งอ่ะอาจารย์จะอยากไลฟ์ไงไลฟ์สดอ่ะเพราะมันเสียเวลาบางทีนั่งรถ ไปต่างจังหวัดไปบรรยายธรรมอย่างเงี้ยหมดเวลาสามชั่วโมงกลับอีกสามชั่วโมงโอ้โหหมดเวลา กูไม่ได้ไลฟ์สดเลยถ้าทำบนรถได้อาจารย์จะไลฟ์สดบนรถ มันจะได้ไม่เสียเวลา ได้ค่ะแต่อันตรายยังไงล่ะกูไม่ได้เป็นคนขับรถ กูก็พูดอยู่ว่ากูไม่ได้เป็นคนขับรถกูนั่งเฉยๆ